โอเคครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไซส์ที่ผมชอบที่สุดนะครับ มารีวิวนะครับ ก็จะเป็น อ่าตัวนี้นะครับเมตรสี่สิบนะครับเมตรสี่สิบ อ่าให้ดูนะครับ อันนี้เมตรสี่สิบนะ อันนี้จะเป็น ไผ่สดนะครับ ที่ผมใช้เหลานะคือผมผ่ามาบุ เหลาเลยวันนั้นเลยนะครับแล้วเหลา เหลาโครงใหญ่ไว้นะครับ แล้วก็ พอเหลาเสร็จเราตากโครงพอตากโครงให้มันแห้งแล้วถึงจะมาติดนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเหลาเสร็จไม้สดแล้วมาติดเลย อันนี้ก็คือเหลาตอนไม้สด ไม่ใช่เหลาตอนแห้งนะ อันนี้คือผมผ่า แล้วก็เหลาเลยนะครับ ตอนไม้สดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ว่ามันจะข้อดีข้อเสียมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ อันนี้คือยังไม่เฉียงมากนะครับ มันต้องสักประมาณนี้ มันถึงจะจวดนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ย เห็นนะปีกมันไม่เชิงแข็งอะ แล้วก็มันออกไปทางอ่อนด้วยนะครับ มันก็เลย ผมว่านิ่งผมว่านิ่ง ถ้าขึ้นไปเนี่ยนิ่งเนี่ยถ้ายังไม่ได้แต่งนะ เพราะว่าธนูเนี่ยมันหนัก นะ อันนี้ขนาดธนูโก่งแล้วเนี่ยยังยังเฉียงได้แค่นี้นะครับ นิ่งแน่นอนสันนิษฐานไว้เลยว่าน่าจะนิ่ง แล้วก็ถ้าสมมุติมันส่ายก็คงจะส่ายไม่แรงนะครับ เพราะว่าธนูเนี่ย มันยังแห้งไม่สนิทนะครับ มันยังเป็นสีเขียวอยู่เลย แล้วก็มันเย็นๆมันอมน้ำอยู่นะครับ แต่ผมก็เลยเหลาใหญ่สักหน่อยนะ เพราะถ้าเราเหลาเหลาเล็ก มันก็จะคันอ่อนนะครับ อันนี้เลยข้อเสียเลยไม้สดก็คือหนึ่งเลยคือ น้ำหนัก น้ำหนักมันจะหนักนะครับ แล้วก็ความแข็งเนี่ย มันจะยังไม่ได้ ยิ่งถ้าใครที่เหลาตามผมนะ เหลาตอนที่มันสดเนี่ย อืม อันนี้คือกะกะยากมากนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมเหลาใหญ่นะ เราดูดิ ผมเหลาใหญ่แล้วแข็งๆเลย พอผ่านไปสักพักหนึ่งพอมันมันเริ่มรีดน้ำออกเนี่ย คือไผ่มันจะแห้งแล้วแบบมันจะเบาแล้วก็ มันอ่อน ใช่อ่อนมาก เพราะขนาดนี้ผมเหลาเผื่อไว้แล้วนะ ก็คือนี่แหละ เรื่องของน้ำหนักนี่คือเราจะกะไม่ได้นะครับ ถ้าเราใช้ไผ่สด นี่คือข้อเสียหลักๆเลย แต่คือถ้าข้อดีนะ ข้อดีมีน้อยนะ เพราะว่ามันเหลายาก เออเหลาง่าย แล้วก็แต่ว่ามันหักหักหักง่ายเหมือนกัน เขาเรียกว่าอะไรนะ เราไปแต่งอะไรนิดหน่อยไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่ามันจะอ่อนไปตามที่เรา ทำเลย บางที จับแรงปั๊บ ไม้มัน อ่อนยวบไปอย่างเงี้ย มันไม่ได้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า ถ้ามือใหม่ไม่แนะนำแล้วกันนะครับของผมเราค่อนข้างจะ รู้แหละว่ามันต้องหนักขนาดไหนนะครับ แล้วก็ อ่อนขนาดไหนนะครับ อ่ะก็อย่างตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปลองวันนี้นะครับ เดี๋ยวเทสธนูให้ฟังสักนิดนึงแล้วกัน เมตรสี่สิบอืมไซส์นี้ผมชอบมากเลย โอเค เดี๋ยวมาฟังเสียงธนูกันนะครับ อันนี้จะเป็นใบขุ่นนะครับ ใบแข็ง ใบแข็งใสเนี่ยคือผมลองทำแล้ว ใบมันไม่ตรงสักอันเลย ซื้อมาสองม้วนใหญ่ๆใบไม่ตรงเลย อันนี้ก็เลยเอามาทำใบขุ่นนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกัน โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยววัน วันนี้นะครับเดี๋ยวจะไปลองดูนะครับว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าแล้วก็ เราจะไปแต่งให้มันส่าย ได้ไหมนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปฟังเสียงธนูเวลาขึ้นนะครับว่ามันจะเพาะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามครับผม
โอเคครับผมก็ อันนี้อยู่ที่สนามเดลิงนะครับ เอาเมตรสี่สิบนะครับมาลองนะครับ โอเคอันนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับเพราะว่า ขึ้นง่ายนะครับไม่ต้องใส่สนตะไคร้นะครับ ปีกไม่แข็งมากนะครับเล่นลมเบาได้ อันนี้ผมลองใส่ให้มันส่ายนะครับแต่ลมมันมันเบาไปหน่อยนะครับ ลมมันเบามากครับปล่อยไม่ยาวด้วยนะครับ อันนี้เป็นไผ่แห้งนะครับอันนี้เรามาลองให้ดูนะครับว่าไผ่แห้งเนี่ยมันทำเออไผ่ไผ่สดนะครับ ไผ่สด ก็คือ ข้อเสียเยอะกว่านะผมว่า ไผ่มันค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ พอมันแห้งมันก็จะแบบอารมณ์เหมือนไผ่เหี่ยว แต่ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้นะครับ แต่ให้ดีก็คือไผ่ไผ่แก่ไปเลยนะครับแห้งไปเลย ไม้มันจะสปริงดีนะครับ อย่างตัวนี้ก็คือมันไม่ได้แข็งมากนะครับ แต่เป็นไผ่ที่มันแห้งๆมันจะสปริงดีกว่านี้นะผมว่าว่าวมันจะวิ่งดีนะครับ อันนี้เหมือนจะชักหน้าไปนิดนะครับไม่ได้ยังไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะครับ ก็มาลองเทส ให้ดูนะครับ ลมเบานะครับ ปล่อยสั้นๆใกล้ๆนะครับ เรียบร้อยร่วงไหม ร่วง โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ